กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะได้นำข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับทางด้านประกันสังคมนะครับ มีคำถามจากทางบ้านว่าการปรับขั้นบันได มีรายละเอียดแบบไหน จะมีผลกระทบอะไรหรือไม่กับผู้ประกันตน วันนี้ผมจะนำเสนอทั้งหมดสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับก็คือที่จะมีการปรับในวัน อาจจะวันที่หนึ่งนะใช้คำว่าอาจก่อนเนาะครับอาจจะเป็นวันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับสูตรเงินบำนาญชราภาพ นะจะมีทั้งหมดสองหัวข้อนะที่จะมาคุยกัน นะครับอ่ะก่อนเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อให้กำลังใจช่องนะครับสำหรับท่านใดสนใจที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดิน ใต้คลิปวีดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปมีไลน์ส่วนตัวนะครับอาจจะเลื่อนเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับมันอยู่ข้างล่าง รับปรึกษาปัญหาที่ดินนะครับ ในส่วนของประกันสังคม ที่ว่ามีการปรับแบบขั้นบันได ผมได้สรุปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขออ่านให้ฟังเลยก็แล้วกันนะ มันจะได้ครบทุกกระบวนท่า นะนะครับ สำนักงานประกันสังคมหรือสปส.จะปรับระบบการคำนวณนะครับเงินสมทบ ตาม เงินเดือนสูงสุด เพดานค่าจ้าง นะครับที่เป็นระบบขั้นบันไดสามระยะ อ่า นะครับมีแบบไหนบ้างเรามาดูนะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับจะปรับ ในปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพดานค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณเงินสมทบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เงินสมทบสูงสุด ต่อเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเท่ากับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นั่นหมายความว่า คนที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมอยู่ ที่มีฐานเงินเดือนนะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไป นะครับ ก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมจากฐานเดิม เมื่อก่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จ่ายอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้ ประมาณปี หกเก้า เป็นต้นไปถึงปี เจ็ดหนึ่ง จะปรับขึ้นเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ นะ ทีนี้เอ๊ะก็มีคำถามว่า แล้ว สิทธิประโยชน์ต่างๆ ตามมาหรือไม่ นะครับเรามาดูต่อเลยนะครับ สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมตามเพดานใหม่เช่นเจ็บป่วย แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนจากฐานเดิมที่ได้แค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ ค่าคลอดบุตร ได้อยู่ที่ สองหมื่น หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้ง จากสูตรเดิมได้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับ ทุกพลภาพจะได้อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อเดือนนะครับ ในกรณีเสียชีวิตได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ว่างงานจะได้ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ส่งเงินสมทบ สิบห้า ปี จะได้ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่งเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบห้า ปี จะได้ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อเดือน อันนี้ก็คือเป็นเงินบำนาญชราภาพนะครับ ที่ผมอ่านเมื่อสักครู่ ทั้ง ถ้า สิบห้า ปีจะได้ สามพันห้าร้อย ถ้า ยี่สิบห้า ปีจะได้อยู่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท โดยประมาณก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะอ่านช้าๆให้ฟัง ขั้นที่สองนะครับ ใน ในช่วงที่สองก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพดานค่าจ้างอยู่ที่ สองหมื่น บาท นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวหลายคนงงว่า เอ๊ะ จะขึ้นเงินเดือนให้ประชาชนเหรอ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ ฟังก่อนนะครับ เงินสมทบสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ก็คือส่งเงินสมทบ นะ สำหรับคนที่ได้เงินเดือน สองหมื่น นะครับ เมื่อก่อนต่อให้ได้เท่าไหร่ก็ช่าง เพดานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณก็จะจ่ายแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนละครึ่งกับนายจ้างและบวกภาครัฐสนับสนุนนะครับ แต่ ต่อไปนี้ถ้าใครมีฐานเงินเดือน สองหมื่น ก็จะได้ส่งอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะครับ แต่สิทธิประโยชน์ก็เพิ่มตามขึ้นไปอีกนะครับ ค่าคลอดบุตรจะได้ สามหมื่น ต่อครั้งนะครับ ทุกพลภาพก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาท กรณีเสียชีวิตได้ หนึ่งแสน สองหมื่น บาท นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เอ่อ แล้วก็ ว่างงานก็จะได้ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะ ว่างงานก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็จะมีแบบ ถูกเลิกจ้างและลาออกเองนะครับ ตอนนี้ถูกเลิกจ้างรู้สึก จะจ่ายเพิ่มขึ้นให้เป็นหกเดือนแล้ว นะครับ อ่า หกเดือนแล้วก็ได้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จากเมื่อก่อนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ส่วน ไม่ได้เลิกจ้างเนี่ยลาออกเองก็ยังคงเดิมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้แค่สามเดือนนะครับแต่ถ้าถูกเลิกจ้างได้หกเดือน นะผมจะค่อยๆอ่านแล้วก็สรุปไปให้เรื่อยๆนะช่วงที่สามนะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปเพดานค่าจ้างอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท เงินส่งเงินสมทบ เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับคนที่ได้เงินเดือน สองหมื่นสามพัน นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มาดูสิทธิประโยชน์ที่ตามมานะครับ ก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยนะเจ็บป่วยนะครับได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน รวมแล้วจะได้ หกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับอันนี้กรณีเจ็บป่วยนะครับค่าคลอดบุตรได้ สามหมื่น สี่พันห้าร้อย บาท ต่อบุตรหนึ่งคนต่อครั้งนะครับ รู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกว่าในกฎของประกันสังคมเขาจะให้ เงินสงเคราะห์บุตร เงินค่าคลอดบุตรนะครับอยู่ที่ สามคนหรือไงนี่แหละครับ สามครั้ง นะครับเดี๋ยว ผมไปดึงข้อมูลมาให้ใหม่นะครับถ้าผิดถูกขออภัยนะค่าคลอดบุตรยังไม่ชัวร์แต่แต่ค่าคลอดบุตรอะชัวร์แต่ว่าให้บุตรกี่คนหนึ่งสองสาม เหมือนผมจะเคยเห็นว่าเป็นสามคนนะครับ ท่านใดรู้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะผมต้องขออภัยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของทุพพลภาพได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเสียชีวิตได้หนึ่งหมื่นไอ้ได้หนึ่งแสน สามหมื่นแปดพัน บาทอันนี้กรณีเสียชีวิตนะครับ ว่างงาน ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อเดือนนะครับ สำหรับคนที่ส่งประกันสังคมเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะที่อ่านอยู่ตรงนี้นะครับ ส่งเงินสมทบมาแล้ว สิบห้า ปีจะได้อยู่ที่เดือนละ สี่พันหกร้อย บาทต่อเดือน ส่งเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีจะได้เดือนละ แปดพันห้าสิบ บาทต่อเดือน นะครับ อันนี้ก็คือเงินบำนาญชราภาพ ในมสามสิบสามนะครับหรือมาตราสามสิบสาม นะครับ เบื้องหลังแนวคิด จ่ายตามจริงได้ประโยชน์ตามจริง นะครับ จ่ายตามจริงได้ประโยชน์ตามจริง เป้าหมายคือให้ระบบเงิน สมทบ สะท้อนรายได้ที่แท้จริง ของผู้ประกันตนก็หมายความว่าปัจจุบันนี้มีคน ที่มีเงินเดือนสูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เยอะ เยอะมากเลยนะครับ แต่โดนกดไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ และนายจ้าง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแต่ถ้ามีการปรับขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดก็จะตามขึ้นไปนะครับในส่วนของ ส่งเงินสมทบแต่สิทธิประโยชน์ก็อย่างที่ผม บอกเมื่อสักครู่ก็ตามกันขึ้นไปและอีกอย่างนะครับนายจ้าง ก็ต้องเตรียม support ตรงนี้ด้วยนะครับฝากไปถึงนายจ้างเนาะจริงๆนายจ้างก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า สมมติจ่าย หนึ่งพัน บาทนายจ้างก็ต้องจ่าย หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน นะครับกี่หมื่นกี่แสนคน นะครับ ในโรงงานนั้นมีกี่พันคนก็คูณเอานะครับ <laughs> นะก็ถือว่า เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ สรุปนะครับอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฐานเงินเดือนจะปรับใหม่ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทคิดอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ปี สองห้าเจ็ดสอง ถึง สองห้าเจ็ดสี่ ขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วก็จ่ายเงินสมทบอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท นะครับแล้วก็ปี สองห้า เจ็ดห้า เป็นต้นไป ไปสิ้นสุดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทก็คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมก็เป็น หนึ่งหมื่น ขอโทษครับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอันนี้คือสรุปมานะครับ ทีนี้ถามว่าเกี่ยวกับคนที่ได้เงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่ สูตรนี้ ไม่เกี่ยวนะครับการปรับขึ้นแบบเป็นขั้นบันได คนที่ได้เงินเดือน ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบริบูรณ์ ไม่มีผลกระทบ นะครับ ไม่ว่าจะ ในส่วนของการ ได้เงินสวัสดิการ เพิ่มเติม นะครับสิทธิประโยชน์ขอโทษครับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม หรือลดน้อยลงไม่เกี่ยวนะครับ สรุปแล้วไม่เกี่ยวนะสำหรับคนที่ได้เงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทบริบูรณ์นะครับ นะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับก็ยังต้องจ่ายตามเรท ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมอาจจะพูดช้าบ้างแล้วก็อ่านให้ท่านฟังช้าบ้างเนื่องจากผมเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับก็พยายามเต็มที่แล้วต้องขออภัยนะครับหากไม่ถูกใจหลายๆท่าน ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ